ใครคิดว่าถุงเท้าไม่สำคัญ ฟังทางนี้ก่อน หลายคนใส่ใจรองเท้า แต่กลับลืมใส่ใจสิ่งเล็ก ๆ ที่อยู่ในรองเท้า ที่เราเรียกกันว่าถุงเท้านั่นเองนะคะ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก ๆ แต่สำหรับผู้สูงอายุ ถุงเท้าสำคัญมากในทุกย่างก้าวที่ผู้สูงอายุได้เดินนะคะ เพราะว่าถุงเท้าเพื่อสุขภาพจะช่วยรับแรงกดทับของฝ่าเท้าทำให้เวลาเดินนะคะ จะเดินได้นานขึ้น ไม่ปวดน่องแล้วก็ไม่ปวดฝ่าเท้า ถุงเท้าที่ออกแบบมาดีจะช่วยในเรื่องการไหลเวียนของเลือดนะคะ จะช่วยส่งเลือดตั้งแต่ปลายเท้ามาขึ้นสู่หัวใจให้ทำงานได้ง่ายขึ้น ถ้าไม่มีถุงเท้าเพื่อสุขภาพ ผู้สูงอายุที่เดินและใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวัน ร่างกายก็จะเสื่อมไปตามธรรมชาติและตามวัยนะคะ แต่ถ้ามีถุงเท้าเพื่อสุขภาพมันจะดีกว่าไหม ถ้าผู้สูงอายุหรือคนที่เรารักได้สวมใส่ผลิตภัณฑ์ ถุงเท้าเพื่อสุขภาพ จะทำให้ชีวิตของท่านนะนะคะ ทุกย่างก้าวก้าวเดินอย่างมั่นคง และมีความสุขทุกครั้งที่เดินไปเที่ยวกับลูกหลาน โดยเฉพาะอย่างขั้นบันไดที่เห็นนะคะ ถ้าผู้สูงอายุ ได้มาเที่ยวและเดินอย่างนี้ ได้สวมใส่ถุงเท้าเพื่อสุขภาพจะไม่บ่นเลยว่าปวดเท้านะคะ